สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านและพี่ป้านาอาทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องสูตร คำนวณเลขเด็ดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปเลขบนให้นะครับ แต่ นะครับมีแต่นะครับ ฟังให้ดีๆนะครับ เนื่องจากหวยเลื่อน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2563 นะครับ ผมก็ จะลง สรุปเลขบนข้อมูลเก่าๆให้ก่อนนะครับ แล้ว ผมจะลงข้อมูลใหม่ๆ อีกทีหนึ่ง แล้วจะไปสรุปให้ ใกล้ๆหวยออกในวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 นะครับ คงเข้าใจตามนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปบน ให้ก่อน คือเป็น ข้อมูลเก่านะครับ ครับก็มาดูสูตรนี้นะครับสูตรวิ่งบนนะครับ ก็ได้เลข3กับเลข4นะครับสูตรนี้นะครับสูตรวิ่งบนนะครับ ส่วนสูตรนี้เป็นสูตร เด่นบนนะครับ ก็ได้เลข3กับเลข4เลข5นะครับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวไปสรุปให้นะครับ ส่วนสูตรหลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรหลักหน่วยบนนะครับ ก็มีเลข6มีเลข0มีเลข2นะครับ หน่วยบนนะครับ ส่วนสูตรนี้นะครับสูตรหลักร้อยและหลักสิบมาทั้งสองหลักนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เข้าดีนะครับ มาได้ทั้งหลักร้อยและหลักสิบนะครับมาสองหลักนะครับ มาเข้าทั้งสองหลักนะครับร้อยกับหลักสิบนะครับ ก็มาดูงวดนี้ก็ได้ เลข1เลข4เลข0นะครับ ครับก็มาดูอีกสูตรนะครับ สูตรเด่นบนนะครับ สูตรนี้ก็เข้าต่อเนื่องนะครับ ก็ได้เลข4เลข2นะครับ เลข3นะครับ ครับก็มาดูอีกสูตรนะครับ สูตรเด่นบนนะครับ สูตรนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ ก็เข้าต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ สูตรนี้ก็ได้เลข1เลข6เลข7นะครับ แล้วเราก็มา จับชุดกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ครับก็ ชุดสรุปสูตรเก่านะครับ เลขบนนะครับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ ข้อมูลเก่านะครับ ลงให้ก่อนนะครับ ก็คิดมาแล้วนะครับ เด่นก็จะมี3มี4มี1มี2นะครับ เด่น3มีอยู่3สูตรนะครับ เด่น4มีอยู่3สูตรเหมือนกันนะครับ เด่น1มี2สูตร เด่น2มี2สูตรนะครับ เพราะฉะนั้น เราเอาแต่เลขที่มีสูตรนะครับ ที่เด่นนะครับ มาจับรวมกันนะครับ มาดูวิธีการจับนะครับ จับชุด2ตัวนะครับ ครับผมลืมแจ้งไปนะครับ ผมก็จะปิด คอมเมนต์นะครับ ทำการปิดคอมเมนต์ไว้นะครับ เพราะเนื่องจากมีคนไปวางซิงนะครับวางซิงในใต้คอมเมนต์ผมนะครับ ผมก็เลย ต้องปิดนะครับถ้าไม่ปิด ถ้าไม่ปิดก็ ถ้าเกิดคนไม่หวังดีมาวางซิงอีกนะครับช่องผมก็โดนปิดนะครับ ก็ ต้องปิด ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ เปิดไม่ได้นะครับเพราะมีคนไปวางซิงนะครับ วางลิงก์นะครับเขาเรียกว่าวางลิงก์นะครับ ก็เลยต้องทำการปิดนะครับ เพื่อไม่ให้ ดูทูบปิดช่องผมนะครับ ครับก็แจ้ง ให้ทุกคนทราบนะครับ เดี๋ยวถ้ามีกรณีใดๆเดี๋ยวผมก็จะเปิดคอมเมนต์ให้ เป็นชั่วคราวนะครับแต่ตอนนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะป้องกันไม่ให้ช่อง YouTube ผมโดนปิดนะครับ เพราะเป็นกฎของ YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็ปิด คอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ ก็มาดูนะครับวิธีการจับชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เราเอาแต่เลขเด่นมาจับชุดนะครับ ก็มี43นะครับ แล้วก็32นะครับ3ตัวก็1 4 3 1 3 2นะครับ ทั้งหมดมี2ชุดนะครับ3ตัวก็มี2ชุดนะครับ ครับก็มา ก็ท่านใดชอบก็นำไปใช้นะครับ ก็ไปรอลุ้นกันอีก ข้อมูลใหม่นะครับ ข้อมูลเก่า สรุปให้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ